หยุดก่อนน้องทำไมไม่ใช้ประแจปอนล่ะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวขัน torque เกินมันจะแตกเอานะ
อะไรแตกอ่ะ
เดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้ทางเพจ Air Supply มีของมาขายนำเสนอประแจปอนด์มีให้เลือกถึง3ขนาด อันนี้ประแจรุ่นขนาดเล็กนะครับอันนี้เหมาะสำหรับชิ้นงานขนาดเล็กงานเบาเช่นจักรยานงานเบาๆทั่วไปครับ อันนี้นะครับขนาดกลางด้ามจับยาวขึ้นเหมาะสำหรับงานประกอบอะไหล่ภายนอกที่ต้องใช้แรงเยอะขึ้นอันนี้ขนาดใหญ่พิเศษสำหรับงานหนักด้ามจับยาวขึ้นออกแรงได้เยอะเหมาะสำหรับน็อตขนาดใหญ่ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ตัวแรกนะครับเป็นประแจขนาดเล็กหัวมันขนาด 1/2 แล้วก็สามารถกดปุ่มเวลาปลดล็อกได้เอาบล็อกออก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องโหมดการใช้งานกันนะครับกดเปิดเครื่องก่อน ตัวฟังก์ชันของประแจปอนด์จะมีทั้งหมด3โหมดนะครับโหมดแรกโหมด T Real Time โหมด T นะครับจะแสดงค่าจริงของ torque ที่ขันอยู่ โหมดต่อไปครับโหมด P โหมด P นะครับจะแสดงค่า torque สูงสุดและโหมดสุดท้ายคือโหมด Preset นะครับอันนี้จะเป็นโหมดที่เราตั้งค่า torque เองได้สำหรับโหมด P นะครับจะมีฟังก์ชันเสริมที่เราสามารถเซฟค่า torque ได้เวลาที่เราขันจะสะดวกต่อการใช้งานครับตัวเครื่องนะครับเวลาถ้าถึงค่า torque แล้วจะมีเสียง ที่เราเซฟค่าไว้เรามาดูตัวที่2กันนะครับ ฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันแต่ ด้ามจับจะยาวขึ้น หัวจะ ขนาด 3/8 ฟังก์ชันเดียวกันกับตัวแรกเลยด้ามจับจะยาวขึ้นเพื่อรองรับงานหนักขันสบายขึ้นเดี๋ยวเรามาดูตัวที่3กันนะครับ ตัวที่3หัวขนาด 1/2 ฟังก์ชันเดียวกับ1กับ2เลยครับแล้วก็ด้ามจับจะยาวขึ้น ใช้งานหนักได้ สบาย ครับ ประแจปอนด์ Air Supply ของเรามีให้เลือกถึง3ขนาด ท่านสามารถเลือกซื้อได้ตามความเหมาะสมนะครับ หรือ สั่งซื้อได้ในเพจ Shopee หรือทักเข้ามา inbox เข้ามาใน Facebook ของ Air Supply ได้เลยนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจ Air Supply ครับสวัสดีครับ นุ่มนะ